โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจอมาพบกับการอธิบายเกี่ยวกับหุ่นแบบคร่าวๆนะครับผม หุ่นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบละเอียดเลย เริ่มจากการอัพหุ่นนะครับผม การอัพหุ่นจะมีการอัพสองแบบก็คืออัพเกาะกล ก็คือกดอัพตรงนี้เลยนะครับผม เกาะกลตรงนี้ นี่ครับ ใช้ไอเทมก็ตามนี้ ถ้าเป็นเลเวลต่ำๆก็จะใช้ไอเทมแบบพวกนี่ พวกสีเขียว สี ผมเรียกเป็นสีแล้วกันนะ สีเขียว สีแดง สีฟ้า ซึ่งการจะได้ไออะไรพวกนี้มาเนี่ย มันก็ต้องผลิตออกมานะครับผม นี่ จะผลิต จะผลิตได้มากน้อยหรือเร็วขึ้นก็ต้องไปวิจัยมันนะครับผม โอเค เราจะมาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างอาวุธนะครับ อาวุธเราสร้างได้ทั้งหมดแบบไม่ต้องมีแปลนมีอะไร แต่อันนี้คือมันเปลี่ยนแล้ว แต่ก่อนอาจจะต้องใช้แปลนสีม่วงแปลนสีทองนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าจะสร้างอาวุธสีขาวเขียวและฟ้าไม่ต้องมีแปลนนะครับผม สามารถสร้างได้เลยนี่ เราสามารถเลือกได้เลย เราสามารถดูได้ว่า อ่า นี่นะ ถ้าสร้างปืนอันเนี้ย มันจะได้คุณสมบัติอะไรมาบ้าง เป็นโจมตีมือธนู ป้องกันมือธนู เอช พี มือธนู อ่า ส่วนแรงค์อันแรกอ่ะ มันจะได้มาอยู่แล้วว่าเป็น S นะครับผม ส่วนอันที่สอง อันที่สามเนี่ย เวลาเราเลื่อนขั้นปลดล็อกเนี่ย มันก็จะสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ สุ่มว่าเราจะได้เป็นแรงค์ A แรงค์ B แรงค์ S แรงค์อะไรก็ตามแต่เนี่ย อยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับผม เดฟกินตังค์อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้การสร้างขั้นสูง อ่า อันนี้ก็จะเป็นสีม่วง สีส้ม สีทอง อันนี้ก็จะต้องใช้แปลนของมันนะครับ สีม่วงส้มทอง ซึ่งถ้าแปลนไม่มี หาแปลนจากไหนนะครับ ก็จะต้องรอกิจกรรมนี่นะครับผม นี่ กิจกรรมสมบัตินี่ เลือกไอ้นี่ นี่จะมีแปลนให้เลือกนะครับผม เติมตังค์นั่นเองนะครับ อาจจะมีให้สุ่มฟรีวันละหนึ่งครั้งก็ว่าไปนะครับ ซึ่งได้ยากมากๆนะครับผม <laughs> บอกไว้ก่อน ซึ่งเลิกหวังไปเลยเรื่องแปลน เอางี้ดีกว่า ง่ายกว่า ถ้าอยากได้สีส้มสีทอง สีม่วงทำยังไงนะครับผม นี่ เรามาที่ร้านค้านะครับ มาที่ร้านค้า ถ้าเป็นกล่องใช้ หนึ่งหมื่น ยู เอส บี นะครับ ถ้าเป็นกล่องสีม่วงก็จะมีโอกาสได้สีม่วง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สีส้ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นกล่องสีส้มก็จะได้สีม่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สีส้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสีทอง สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสายฟรีผมแนะนำนะ สีม่วงสีส้มก็พอนะครับ สีทองอย่าไปทำมัน เพราะว่ามันเปลืองมากนะครับผม เปลืองไม่เท่าไหร่ แล้วก็การอัพมันยากมากๆด้วย อ่ะ ยากยังไง เดี๋ยวผมดูให้ดูนะครับผม โอเค ดูนะครับ นี่ผมมีอาวุธสีส้มนะ อาวุธสีส้มจากเลเวลยี่สิบ หนึ่ง หนึ่งดาวนะ ของผมหนึ่งดาว จะทำให้มันเป็นสองดาวทำยังไง กดเลื่อนขั้นนะครับผม ใช้อาวุธสีนี่ สีฟ้าสามชิ้น หนึ่ง สอง สาม โอเค ผมมีละสามชิ้นเรียบร้อย ต้องใช้ตัวเลื่อนขั้น สองร้อยสี่สิบ ตรงนี้แหละยากทุกคน สองร้อยสี่สิบ หาได้จากไหน หาได้จากเติมตัง สามพันเจ็ดร้อย ได้สองร้อยอัน หรือแลกไอ้นี้ สี่หมื่นห้า ยู เอส บี ได้ห้าสิบอัน คิดดูว่าคุณต้องแลกกี่อัน ต้องแลกห้าวันนะ เพราะวันหนึ่งมันแลกได้แค่ห้าสิบ ต้องแลกห้าวันนะ กว่าจะได้อะ อ่ะ อันนี้ผมแลกมา สี่สิบหก โอเค มันจะทำให้ผมเลื่อนขั้นได้พอดีนะครับผม นี่เดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลยนะครับ นี่ อ้าว เกิน ช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้ใช้ต่อ นี่ เลื่อนขั้น คราวนี้เราจะมาดูแล้วว่าจะสุ่ม เอช พี รถดัดแปลงของผมเนี่ย จะสุ่มได้อะไร เรามาลองดูกัน ได้ A เห็นไหม ได้ A เสร็จปุ๊บ ผมก็ตีบวกแล้ว เพราะว่าพวก ไอ้พวกวัสดุเนี่ยเห็นไหม สีเขียว สีแดง สีน้ำเงินของผมเนี่ยมีเยอะ ผมตีเลย ให้ได้สามสิบไปเลย โอเค นี่ ได้ เอช พี เพิ่มมา แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ถือว่าโอเค แต่ A เสียดายนะ ไม่เป็น S แล้วดูนะครับ เลื่อนขั้นอีกทีหนึ่งต้องใช้ ห้าร้อยยี่สิบ แถมใช้สีม่วงสามชิ้น อันนี้ม่วงผมมีสองชิ้นละ ห้าร้อยยี่สิบ นี่โคตรหนักนะ ผมบอกให้นะ อ่าลองคิดดูนะ สี่หมื่นห้าพัน เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ฉะนั้นเอา ห้าร้อยยี่สิบ หาร ห้าสิบ เท่ากับ สิบจุดสี่ คูณ สี่หมื่นห้าพัน นะ ต้องใช้ ยู เอส บี หุ่นยนต์แสนห้านะครับผม กว่าจะอัพมันได้เนี่ย นี่แค่สีส้มนะ ผมบอกให้ ถ้าสีทองนี่หนักกว่านี้นะ นี่แค่สีส้มนะ ฉะนั้น สองดาว น่าจะพอแล้วสำหรับผม สองดาวพอ อีกอย่างหนึ่ง เอฟเฟกต์ อันที่สาม ป้องกันยุทธวิธี เอ้ย อันที่สี่ ป้องกันยุทธวิธีนี่มันไม่ค่อย work ด้วย ถ้าเป็นสักโจมตีทีมหรืออะไรพวกเนี้ย อาจจะลองเสี่ยงดู แต่พอเป็นป้องกันยุทธวิธีนี่ เน่าเลย ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ เรามาดูกัน เมื่อกี้เห็นความแตกต่าง เมื่อกี้จากเร็วยี่สิบของสีส้ม อัพไปเร็วสะ ไปจากหนึ่ง หนึ่งดาวเป็นสองดาวเนี่ย ใช้สองร้อยสี่สิบ เลื่อนขั้น อ่ะ เห็นไหม ดู สีม่วง จากหนึ่งดาวไปสองดาว ใช้แค่ร้อยยี่สิบ ครึ่งเดียวนะครับผม ครึ่งเดียว ใช้อาวุธสีฟ้าเหมือนกัน อาวุธสีฟ้าไม่ยาก ทำง่ายๆ ไปที่สร้างอาวุธนะครับผม ไปที่สร้างอาวุธ กดเลยนี่สีฟ้า นี่ อันละ สี่พัน ยู เอส บี ก็สร้างมาเลย หนึ่ง สอง สาม จบ สร้างมาปุ๊บเสร็จก็เอาไปผลิต เอ้ย เอาไปทำต่อ ส่วนการจำแนกอาวุธเนี่ย ผมจะบอกให้ว่า ทุกคนไม่ต้องกลัว มันเสียแค่ชิ้นส่วนเฉยๆ แต่มันจะไม่เสียวัตถุดิบ เช่นสมมุติว่า เนี่ย เราจะย่อยเร็ว สามสิบ เนี่ย ทำยังไงดีนะ อ่ะ อ่ะ ลองถอดออกมาดูนะ นี่ดูเห็นไหม กว่าจะดูสามสิบเราต้องเคยใช้วัสดุสีเขียวไปแล้ว แล้วก็สีฟ้าไปแล้วเห็นไหมมันจะได้วัสดุสีเขียวสีฟ้าคืนมานะครับผม แปลนหายไปอันนี้จริง ปกติแปลนจะใช้สี่อันต่อสีม่วงหนึ่งอัน แต่อันนี้มันเหลือแค่อันเดียวก็จะแปลว่าหายไป ไอ้นี้หายไหมหาย ไอชิปเลื่อนขั้นเนี่ย มันจะใช้ร้อยยี่สิบแล้วก็สองร้อยสี่สิบถ้าผมจำไม่ผิด แต่มันได้กลับมาแค่นี้ ยู เอส บี ก็หาย หายหมดเลย แต่วัสดุไม่หาย ไอ้นี้ก็คือยังเป็นข้อดีที่วัสดุไม่หาย นอกนั้นหายหมดเลยนะครับผม ฉะนั้นจะย่อยจะอะไรก็คิดดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นเนี่ย ถ้าเป็นพวกเร็วสิบอะไรพวกเนี้ย ย่อยได้เลยสบายๆนะ เนี่ย มันเสียแค่นิดหน่อยไง มันไม่ได้เสียแบบพวกแป้นพวกอะไรพวกเนี้ย เนี่ย ถ้าเป็นพวกเนี้ยมันจะย่อยแบบสบายๆหน่อยนะครับผม โอเค แล้วคราวนี้เราก็มาถึง การอัพอะไรนะครับผม เมื่อกี้เราพูดถึงการอัพอาวุธไปแล้ว แล้วก็การอัพเกาะกลไปแล้วนี่ การอัพเกาะกลนี้ ตอนนี้อันนี้ของผมเร็วสี่ สี่นะ นี่เห็นไหมเกาะกลเนี่ย ถ้าจะอัพปุ๊บ เห็นไหมเป็นสี่สิบห้าละ มันก็จะเพิ่มพลังนี่ ดูพลังเกาะกลได้ตรงนี้นะครับผม ส่วนอะไรเนี่ย ผมแนะนำเลยอะไรนี้เป็นสิ่งที่ต้องอัพมากๆนะครับผม เพราะมันเพิ่มโจมตีทีม หุ่นยนต์นี้อยู่ทีมไหนเพิ่มโจมตีทีมเท่านั้นนะครับผมนี่ เห็นไหมผมเอาโจมตีทีมของเนี่ยห้าสิบเต็มห้าสิบละ ได้ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ก็ได้ป้องกันทีมก็จะได้ ยี่สิบจุดห้า เพราะผมยังไม่เต็มนะครับผม แต่ละอันก็จะเป็นป้องกันยุทธวิธีบ้างโจมตียุทธวิธีบ้างอ่ะแล้วแต่นะครับ การที่จะเราอาจจะอัพอัพเกินห้าสิบทำยังไงนะครับผม ก็ต้องเอาหุ่นนี่แหละ ไอหุ่นนี่แหละ ตอนนี้ผมสี่สิบห้าต้องอัพให้ถึงห้าสิบแล้วต้องเลื่อนขั้นมันจากห้าสิบเป็นห้าสิบเอ็ดเลื่อนขั้นทำยังไงนะครับผม นี่ เห็นไหมอันนี้ผมจากสี่สิบจะกลายเป็นสี่สิบเอ็ดจะเลื่อนขั้นต้องใช้ชิปนี้ ซึ่งชิปนี้ก็ยากอีกอยู่ดีนะครับผม อันนี้สี่ร้อยกว่าอันนะครับ อืม นี่ สี่ร้อยกว่าอัน แสนกว่าเหมือนกันนะครับ ใช้แสนกว่า อ่ะ เมื่อกี้มันมันบอกใช้สี่ร้อยสองอันนะ นี่แสนห้าร้อย นะครับ โอ้โห หนักเหมือนกัน การเลื่อนขั้นหุ่นแต่ละทีก็หนัก แต่ต้องเลื่อน อันนี้มันต้องเลื่อน มันดี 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 ต้องทำนะครับผม โอเค อันนี้ใส่อาวุธ อ่า โอเค อ่า คราวนี้ผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งระหว่างอาวุธมือ อาวุธหลักกับอาวุธรองนะครับผม ซึ่งเดฟได้อธิบายไปแล้ว เผื่อว่าใครจะยังไม่ได้อ่านพวกอัปเดตหรืออ่านอะไรนะครับผม ตัวหลักมือหลักเนี่ยได้ทั้งพลังลบนะครับ เห็นไหม สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสี่ เนี่ย ได้ และก็ได้เอฟเฟกต์พวกนี้โจมตีลดแปลงป้องกันลดแปลงแล้วก็ เอช พี ลดแปลงได้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเป็นมือรอง เป็นมือรอง มือรองจะได้แค่พลังลบนะครับ หมื่นสามพันเก้าร้อยสี่ นะครับผม ส่วนไอ้โจมตีลดดัดแปลงป้องกันลดดัดแปลงพวกนี้จะไม่ได้นะครับ อันนี้คือความต่างเลย นะครับผม ฉะนั้น การจะใส่มือหลักมือรองเนี่ย เราต้องดูดีๆนะครับผม เราต้องเอาเอฟเฟกต์เป็นหลักนะ อาวุธหลักเนี่ย อ่ะเนี่ย สมมุติเนี่ยไอ้คันที่สองเนี่ย ผมจะเอาไว้ตัวมือธนู อ่ะ มือธนูโอเค ผมก็ใส่มือธนูไปนะครับผม ส่วนอาวุธรองเนี่ย พอดีว่าผมมีมือธนูอยู่แล้ว แต่ว่ามันได้แค่พลังลบไง ก็ใส่พลังลบไปอย่างงี้ อ่า ไอ้นี่ ผู้กล้าเห็นไหม ผมก็พยายามหาที่มันเป็นผู้กล้าใส่ลงไป ส่วนไอ้นี้ก็ใส่เอาพลังลบเฉยๆ ไอ้นี่มันจะไม่บวกละ ไม่เกี่ยวละนะครับผม พยายามทำให้มันแบบ balance กันนะครับ นี่ทั้งสองข้างจะดีมากเลย อันนี้ผมก็เห็นไหม อาวุธหลักโจมตีผู้กล้า อ่ะผมก็ใส่อันนี้ไป แต่พอเป็นอาวุธรองเห็นไหม ผมเอาพลังลบ นี่ ผมเอาพลังลบ ผมไม่ได้เอาโจมตีผู้กล้าเลยนี่ แต่จริงๆอ่ะ ไอเนี่ยที่ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะอะไร เพราะไอคัน คันสี่คันห้าเนี่ยผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ผมเลยใส่ไปตามที่ผมคิดว่าเออมันดี ใส่ใส่ไปให้อาวุธไม่ว่าง ให้มันไม่เหงา แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆ เพราะว่าจริงๆมันต้องใส่พวกเกี่ยวกับรถไง คัน คันสี่คันห้าผมใส่รถเอาไว้แบบตีซอมบี้ตีนู่นนี่นี่อย่างนี้มันไม่มีไง จรวดไม่มีเลยอ่ะ คือแต่ก่อนอ่ะมันเป็นในนี่ไอ้ปืนอ่ะ แต่โอ้โหพอได้มาเปลี่ยนนี้จบเลย ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูอีก หลังจากนั้นทำอะไรต่อนะครับผม ครบแล้วที่ผมอธิบายเนี่ยครบแล้วทั้งการอัพหุ่น อัพหุ่น อัพอะไร อัพอาวุธ อธิบายเกี่ยวกับอาวุธแขนซ้ายกับแขนขวา เอ้ย อาวุธหลักอาวุธรองแล้วกันอ่ะ พูดง่ายๆ สร้างอาวุธแยกอาวุธ ผมอธิบายหมดแล้วนะ นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้ามีอะไร ไม่เข้าใจเกี่ยวกับหุ่น คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลย เพราะคลิปนี้จะเกี่ยวกับหุ่นล้วนๆนะครับผม อ่า แล้วก็อยากให้ผมอธิบายเรื่องอะไรอีก ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเกี่ยวกับการอธิบายเซตฮีโร่ใหม่ ไอตัวเงากับไอตัว กังฟู แต่กังฟูผมไม่มี ผมก็อาจจะต้องไปหา resource มาจากอื่นนะครับผม ส่วนตัวเงาเนี่ยผมลองใช้มาละ ผมว่าเซต เซตที่ดีที่สุดก็คงต้องเป็นเงาดำน้ำแล้วก็ ปืนแกร่งนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่าผม ผมไม่มีกังฟูนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ยังไงก็ มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปนะครับ Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม